สำหรับวิธีการใส่เสียงนะครับ ก็คือให้เราลากไฟล์เสียงเนี่ยนะครับ ลากไฟล์เสียงตัวนี้นะครับ เข้ามาใส่ใน เนี่ยนะครับ เข้ามาใส่ในโฟลเดอร์ asset ของเรา แล้วก็ลากเข้ามาใส่ใน scene แล้วก็ อย่าลืมปิดคำว่า play on awake ด้วยนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ไปที่ ตัว prefab ของเหรียญตัวนี้นะครับ ที่เราสร้างขึ้นมาไว้เป็น prefab ตัวนี้ ก็คือ coin ตัวนี้แหละนะครับ แล้วเราก็สร้างแท็กใหม่โดยการ add tag ให้มันนะครับ ตั้งชื่อแท็กว่า coin กด add ตัวนี้นะครับ แล้วตัวนี้เราก็แค่มาเลือกเป็นแท็กที่ชื่อว่า coin แล้วตัวอื่นที่อยู่ในนี้มันจะอัปเดตตามกันเป็น coin เหมือนกันหมดนะครับ แล้วทีนี้เราจะให้เสียงมันเล่นเนี่ย เราจะสร้างสคริปต์ขึ้นมานะ ไปที่โฟลเดอร์สคริปต์ของเรา แล้วเราก็คลิกขวาสร้าง C sharp script ขึ้นมาเป็น Sound Effect เนาะ ตัวย่อก็ เอส เอฟ เอ็กซ์ อะไรเงี้ยนะครับ ตามด้วย S C R I P T นะครับ เราก็ตั้งชื่อขึ้นมาเป็น เอส เอฟ เอ็กซ์ script อย่างเงี้ย แล้วทีนี้เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเพื่อทำการแก้ไขมัน กดตกลงนะครับ เราจะลบตัวอื่นออกให้หมดนะ ลบออกให้หมดนะครับ ให้เหลือแค่นี้นะครับ เราจะใช้ฟังก์ชันที่มันเกี่ยวกับการชน ก็เหมือนวิธีการชนเหรียญนั่นแหละนะครับ เราก็จะ ก่อนอื่นเราประกาศตัวแปรขึ้นมาก่อนนะครับ เป็น public public ตัวแปรที่เราจะใช้ก็คือเป็นตัวแปรที่เป็นประเภทนะครับ audio นะครับ เป็น audio อ่าเป็น audio source นะครับ ตัวนี้ อ่าไม่แน่ใจว่าเป็น source หรือ audio clip นะ เดี๋ยวลองใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับ เราก็เป็น coin แล้วกัน อ่า coin เป็น เอส เอฟ เอ็กซ์ S S F X นะครับ แล้วก็อย่าลืม semicolon ปิดท้ายนะครับ เราได้ประกาศตัวแปรตัวหนึ่งขึ้นมา ชื่อว่า coin เอส เอฟ เอ็กซ์ นะครับ เป็นตัวแปรประเภท public นะครับ แล้วทีนี้เราสร้างฟังก์ชันขึ้นมานะครับ เป็น void นะครับ on trigger enter นะครับ ในกรณีที่มีการชนแล้วทะลุนะครับ void on trigger enter อืม อ่าเอาเอา private ข้างหน้านี้ออกนะ อืม collider ตัวนี้ตั้งเป็นตัวแปรก็ได้เป็น อ่าเป็น จี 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 แล้วกันนะครับ เราก็สร้างเงื่อนไขถ้ามันเกิดการชนแล้วนะครับ if จี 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 อ่า dot game object นะครับ ก็เหมือนสคริปต์เดียวกันกับเหรียญเลยนะครับ dot tag เท่ากับเท่ากับนะครับ แท็กที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมาชื่อว่า coin นะครับ ก็คือถ้ามีการชนกับวัตถุที่ติดแท็ก coin ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้น ก็คือตัวนี้นะครับ coin เอส เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยก็จะต้องเล่นนะครับ audio ตัวนี้จะต้องเล่น เราก็ใส่เป็น coin เอาตัวแปรนี้มาใส่ coin sfx dot นะครับ dot play แล้วก็ใส่วงเล็บเปิดวงเล็บปิด แล้วก็ใส่ semicolon ปิดท้ายนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เซฟไป แล้วดูซิว่ามันจะ error หรือเปล่า กดเคลียร์นะครับ น่าจะได้แล้วนะ ก็เข้าไปที่ character ของเรา แล้วก็เอาสคริปต์ตัวนั้นนะยัดใส่เข้าไป เอส เอฟ เอ็กซ์ script ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็เนี่ยเสียงตัวนี้นะครับ ตัวแปรที่เราสร้างขึ้นมา coin เอส เอฟ เอ็กซ์ เนี่ย เราก็เอาเสียงตัวนี้ใส่เข้ามา ตั้งชื่อเหมือนกันไม่ดีเลยเนาะ ตั้งชื่ออื่นดีกว่า coin เอส เอฟ เอ็กซ์ อ่า underscore a แล้วกันนะ อันนี้ก็คือเสียงนะ ไม่รู้คิดคิดชื่อไม่ออกเหมือนกันนะ อ่ะกลับมาที่ตัวละครแล้วก็ตัวนี้ใช่ไหม coin เอส เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยเราก็ลากเสียงที่เราเพิ่งดึงเข้าซีนเนี่ยใส่เข้ามาในนี้นะครับ แล้วก็ลองเล่นเกมดูนะครับ แล้วก็ลองวิ่งชน อ่ะได้ยินเสียงปะ
ได้ยินครับ
เออเนาะแสดงว่าสคริปต์มันทำงานแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับสำหรับการใส่เสียงนะ ก็ลองเอาไปฝึกทำดูนะครับ ประมาณนี้เนาะ